ค่ะ สวัสดีค่ะ มีรถไถเข้ามาแนะนำใหม่ 1 คันนะคะสำหรับ FC ที่กำลังมองหาตัวคูโบต้า LC708 เรามีตัว SP นำเสนอ 1 คันนะคะ เข้ามาแบบสวยๆเลยค่ะ คันนี้เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะคะ ยังไม่เคย แกะเลยนะคะ ตัวนี้ 1,800 กว่าชั่วโมงนะคะ LC708 SP คันนี้จดทะเบียนปี 58 ค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบเลยนะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็ให้ผานพรวนใหม่ของตาเพชรใบ 22 นิ้ว 5 ใบนะคะ แล้วก็ทางเราใส่ยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่ค่ะ ยางหลังตามเดิมอยู่ที่ 75-80% ค่ะ
เอาผลงานก็เห็นหลายเติบแล้วล่ะเนาะ
คลัตช์เดิมนะคะภายในห้องนี้เก็บสีเดิมไว้ให้ดูนะคะ
ถนนหนทาง หมู่สี่หมู่เก้าของงบประมาณจากผู้ว่าราชการจังหวัดมาสร้างครับขอไฟฟ้าเด้อตอนนี้ก็ จากทางหลวง มาต่อไฟฟ้าให้แล้วครับวันที่ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วมาแล้วครับ
ค่ะ ด้านท้าย ก็มีเก็บสีเป็นบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะคะ พวกนี้ ค่ะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวก็ทำให้ติดหมดนะคะ ผานเราให้ผานใหม่เลยค่ะ 389,000 บาทนะคะ 389,000 บาทได้ 4708 ตัว SP ปี 58 ไปใช้งานนะคะ สวยๆค่ะ คันนี้ โทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ 0804141669 ค่ะ คลิปนี้ลงทางช่อง YouTube แต่ว่าไม่ได้เอาไปไถไปดันให้ดูนะคะ คันนี้เนื่องจากเมื่อคืนนี้กับเมื่อเช้านี้ฝนตกมันพื้นที่ของหน้าร้านของเรา มันเละนะคะ แปลงที่จะไปรีวิวมันก็เละค่ะ ก็เลยขออนุญาตช่วงนี้เป็น ภาพรีวิวแบบนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนท่านไหนที่ ชอบแล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะไปหารีวิวเป็นคลิปสั้นให้อีกทีหนึ่งนะคะ แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่แจ้งค่ะ หากไม่ชอบ 47 แต่ว่ากำลังมองหา ตัวอื่นอยู่ก็มีอีกหลากหลายรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 40 SP สวยๆค่ะ มีหลากหลายคันนะคะ แล้วก็ตัว DT ก็มีค่ะ 32 แรง SP ก็มีค่ะ พวกรถตักก็มีนะคะ แล้วก็พวก 50 ก็มี 45 แรงก็มี 36 แรงก็มีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับร้านของเรานะคะ อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัดหญ้าหรือว่าโรตารี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของแม่ค้า ไว้ด้วยนะคะกับสวัสดีทุกๆท่านค่ะ